มาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ มาเก็บมะขามป้อม กูสเบอร์รี่เบิ่งซุมเจ้า เก็บก่อน เดี๋ยวมันจะนิ่มก่อน มันสิสุกก่อน มันสิสุกก่อนเด้อจ้า ได้เก็บก่อน เอาไปตำกิน เออ ต้องเก็บเด้อจ้าเบิ่ง ปีนี้เป็นหลาย เก็บสองเทื่อเลยเด้อจ้าเนี่ย ปีแรกๆคือเราย้าย ย้ายบ้านเด้อจ้า เราย้ายบ้านมันเลยบ่ค่อยมี ปีนี้เบิ่งดู เต็มต้น เก็บไป เก็บไปเทื่อนึงแล้วเด้อจ้า แซ่บแซ่บซุมเจ้า เนี่ย ไปหาสิเอามาปลูกอีกอยู่ บ่ต้องปลูกแล้วบักม่วงอีหยังปลูกอันนี้แหละ เพราะบักม่วง เอาบักม่วงมาปลูกมันก็คงสิบ่ขึ้น เพราะว่าบักม่วงบ้านเราอะ มันไอ้ มันมักหน้าร้อนเนาะ นี่แหละ ถ้ามันสุกแล้วมันจะนิ่มเด้อจ้า มันก็สิบ่แซ่บ นั่นแหละ เราก็กินแบบนี้ คนไทยเขาจะชอบแบบดิบๆ แบบจั่งซี้นะคะ ยังหนุ่มอยู่ ยังบ่สุก แต่ฝรั่งน่ะ เขาสิรอให้มันไอ้นิ่มให้มันสุกก่อนแล้วเขาสิไปเฮ็ดน้ำจ้ะ หรือเฮ็ดแยมหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย หรือไปเฮ็ดจูซจั่งซี้ น้ำดื่มหรือทำแยมอย่างเงี้ย ส่วนมากเขาจะเฮ็ดแยมเด้อจ้า นั่นแหละ แล้วก็สิอั่น แล้วก็สิเปลี่ยนกระถางให้ มาใส่อัน อันนี้เด้อจ้า ให้มันใหญ่ขึ้น เพราะอันนี้มันแตกหมดแล้ว เบิ่งซุมเจ้าได้กินอยู่เด้ ได้กินญ้อนอยู่เด้ มีต้นเดียวก็เหลือเฟือแล้วเนี่ย ดูดิ หลายหลายอยู่เด้อเจ้า ซุมเจ้าเบิ่ง เด็ด เด็ด โอ้ย เบิ่งผ้าข่อยละงางอยู่ ลมมันแรงเด้อจ้า เมื่อคืนนี่ลมแรงมาก เมื่อวานน่ะ นั่นแหละ ข่อยย้านลมมันแรงแล้วบัดนี้ ย้านมันน่ะร่วงถิ่มเบิดจั่งซี้นะ เก็บ เก็บเอาไปตำ ซุมเจ้าเอ้ย ได้กินอยู่ ได้กิน ได้กินส้มอยู่เดะเนี่ย พอหายอยากส้มเด้อจ้า อร่อยอร่อย เด็ด เอาไปตำ โป๊กโป๊ก แซ่บแซ่บ ใส่ปลาแดก รสชาติก็จะเหมือนมะขามป้อมบ้านเรา หรือมะยม ปลาแดกแกะ เก็บช่วยแม่ไหม มาเก็บช่วยแม่หน่อยเร็ว มาเก็บช่วยแม่หน่อยเร็ว คนมึนเร็ว เร็ว มาเก็บช่วยแม่หน่อยเร็ว เก็บปะ หลายเติบซุมเจ้า พอได้กินส้มเนาะ